สวัสดีค่ะ
เอาไปไหนกันเอาขึ้นรถคันนี้ได้เลย
เอาขึ้นรถคันนี้เลยค่ะ
ถอยหลังให้หน่อยได้ไหมพ่อ
วันนี้วันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 ค่ะ เวลา 8 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้ 8 นาฬิกานะคะ ของเช้าวันที่ 7 ตุลาคม 2567 ค่ะ ตอนนี้กุ้งของพงประสิทธิ์จำนวน 200,000 ตัวก็มาถึงแล้วค่ะ ราคา 4 สตางค์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยวังป่ากันค่ะ แต่ทางเฉอะแฉะเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะ ลุกขึ้นมาวัดน้ำตอนเที่ยงคืนได้ความเค็มที่ 5 เพราะว่าวันก่อนฝนตกหนัก
จะไปแม่ยกเลิกแม่ผมจะไป
ความเค็มเหลือแค่ 0 ค่ะ
ใส่ถังกระสุนจ้ะ
10 นะคะ นี่ค่ะกุ้ง
ไว้อยู่แล้ว
ฝนด้วย ให้อาหารอย่างดีอ่ะของผม
P20 นะคะ
ปลาเข้า เห็นไหม อ่ะ
สวยเห็นป่ะ
แถม
วิดีโอคราวที่แล้ววิดีโอหลังสุดเนี่ยแต่ว่า
2,800 ตัวค่ะ 200,000 ความเค็ม 5 P20 ค่ะ
13 9
พงประสิทธิ์ 28,500 ตัวค่ะ นี่หน้าประตูวังป่านะคะ เราเหม็น เราก็ถอยรถมาค่ะ มาลงระดับน้ำหน้าประตูนะคะ อยู่ที่ 123.2 บล็อกค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะ ตอนนี้น้ำเกือบท่วมกระชังฟ้าแล้วค่ะ อีกจี๊ดเดียวเอง
28,500 ตัวนะครับนี้ของทั้งหมด เดี๋ยวไปปล่อยในกระชังสีขาวนู่นนะครับ อันนี้น่าจะปล่อยของแถมเล็กน้อยนี่กำลังลำเลียงอยู่ครับ
เข็นรถเข็นมานะคะ ทีละตะกร้า
P20 นะครับพงประสิทธิ์ 28,500 ตัวนะครับ 7 ตุลาคม 2567 นะฮะ ตอนนี้น่าจะ 8:30 แล้วครับ 9 โมงน่าจะปล่อยเสร็จ เดี๋ยวให้ดูนะตัวพื้นที่ประมาณ300 ตารางเมตรนะครับ280 ถึง 300 ตารางเมตรนะครับ เปลี่ยนมาชำด้านหน้าตอนนี้มีลมจากวังหญ้าก็ช่วยนะครับแล้วก็กั้นไว้ เดี๋ยวเราจะลองทดลองชำตรงนี้แต่เราไม่แน่ใจอาจจะลงสัก10 ถุงก่อนเนาะ
P เล็กอยู่ประมาณ 1.5 เซนนะคะ P20 ไซส์เล็กสุดนะคะ อยู่ที่ 1.2 ค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ดีกว่าค่ะ อยู่ที่ 1.2 นะคะ 1.2 ไม่เกิน 1.5 ค่ะ 1.4 เราจะเริ่มทำการนับปริมาณกุ้งกันนะ
อันนี้พงประสิทธิ์ถุงละ 1,500 ตัวนะครับ P20 7 กันยา 7 ตุลาคม 2567 วังป่านะครับ พงประสิทธิ์ฟาร์ม 1,500 ตัวกำลังลองนับดูนะครับว่า 1,500 ตัวจะได้เท่าไหร่ P20 นะครับ 28,500 ตัว แถม 8,500 ตัว ถุงละ 1,500 ได้มา 139 ถุงนะครับ
ว่าได้ 1,274 ตัวนะคะ แล้วหายไป 15% นะคะ ของพงประสิทธิ์ P20 1 ถุงจริงๆแล้วมันต้อง 1,500 ตัวค่ะ เราได้มาทั้งหมดได้มา 139 ถุงนะคะ ถุงละ 1,200 ตัวก็คือไม่ถึง 200,000 นะคะ ที่ซื้อ 166,800 ค่ะ อันนี้เรียกตัวอะไรคะอยู่ในน้ำว่ายเร็วมากเลยค่ะ แฟบแฟบแฟบตัวเล็กๆน่าจะเป็นแมลงนะคะ น่าจะเป็นแมลงนะคะ